ระบบทางเดินหายใจของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้หายใจไม่อิ่มหอบหืดมันมีมานานหรือยังคะ
เป็นสิบปีครับ ทำงานได้ไม่เต็มที่เข็นรถเข็นอะไรนะเข็นได้จักหน่อยก็เหนื่อยหอบแล้วครับ หอบไม่มีแรงเลยครับต้องหยุดพักก่อนนะเวลาเป็นนะครับมันจะจามก่อนครับจามตัวเนื่องเลยไอเล็กน้อยแล้วก็หอบเลยครับทีนี้
ค่ะ
มันก็อยากหายเนาะอยากหายขาดเนาะผมก็ดูลำเฟสลำอะไรนะแล้วก็มาเจอตัวเนี้ยครับ
ค่ะ จะ Ucore เนาะ
ครับกินยาประมาณสามสี่วันเนี่ยครับก็ดีขึ้นครับอาการนั้นก็ไม่ไม่มีแล้วครับโล่งไปเลยนะครับหายใจโล่งอย่างวีดไอแล้วมันก็หายนะครับ
อืม เออ อ๋อสิ่งมีชีวิตก็ไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีครับไม่มีทำงานได้ปกติแล้วไม่ไม่เหนื่อยหอบเหมือนเมื่อก่อน
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอโนนสูงค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะใครนะคะที่หายใจไม่อิ่มรวมถึงมีอาการภูมิแพ้นะคะและหอบหืดร่วมด้วยนะคะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์นะคะลูกค้านะคะที่มีอาการของเอ่อโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าที่ผ่านมานะคะได้รับความทรมานนะคะจากโรคภูมิแพ้นะคะโรคหอบหืดนะคะแล้วก็หายใจไม่เต็มอิ่มอย่างไรบ้างนะคะแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คะ
ครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ครับสวัสดีครับก็ผมชื่อประสิทธิ์ตีงกลางครับ
ค่ะ
อาชีพค้าขายอะครับ
ค่ะพี่ประสิทธิ์ค่ะขอสอบถามหน่อยค่ะว่าระบบทางเดินหายใจของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้นะคะหรือว่าหายใจไม่อิ่มนะคะแล้วก็หอบหืดมันมันมีมานานหรือยังคะ
ครับ ครับ มีมานานแล้วครับ
อืมเป็นเป็นมานานเท่าไหร่นะคะประมาณกี่ปี
ครับ เป็นสิบปีอะครับ
โอ้โอ้โหคือนานมากนะคะแต่ตอนนั้นคือการรักษาก็คือพี่ประสิทธิ์ก็คือ
ครับ
ไปหาหมออย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อาการมันจะเป็นยังไงบ้างให้ให้พี่ช่วยขยายความตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
เวลาอันนั้นนะครับทำงานมันยังทำงานไม่ได้แล้วครับสมมติพอจะเริ่มเริ่มนะครับมันก็หอบแล้ว
อืม
สมมติเข็นรถเข็นอะไรนะ
อืม
เข็นได้จักหน่อยก็เหนื่อยหอบแล้วครับ
นะคะทีนี้คือมันมันทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่เนาะพี่ประสิทธิ์เนาะ
ทำงานได้ไม่เต็มที่คือมัน หอบไม่มีแรงเลยครับต้องหยุดพักก่อนนะครับ
อืมอืมอืมนะคะ
หยุดพักก่อนถึงไปต่อได้
อืม
ครับ
นะคะทีนี้การนอนอะค่ะการนอนมันนอนได้เต็มอิ่มไหมพี่ประสิทธิ์เพราะเพราะว่าเราจะต้องตื่นมาไอมาหอบมาอะไรอย่างนี้ไหมพี่ประสิทธิ์
เวลาเวลาเป็นนะครับมัน
ค่ะ
มันจะไอจามก่อนครับจามตัวเนื่องเลย
อืม
จามมาแล้วก็ที่มีไอไอเล็กน้อยแล้วก็หอบเลยครับทีนี้
ค่ะ นะคะทีนี้คุณหมอเขาเขาก็ต้องให้เอ่อยาพ่นมาใช่ไหมคะเพื่อขยายหลอดลม
ก็ไปหาหมอ ไปหาหมอบางทีเขาก็พ่นยาให้ครับ
อืม
พ่นยามันก็พอ พอทุเลา
ตอนที่มันมีอาการพี่ประสิทธิ์สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างไหนจะต้องทำงานอีกไหนก็อาการร่างกาย
อ๋อเหนื่อยครับ
เหนื่อยนะ
ไม่มีแรงเลยครับ
อืมนะคะเคยถึงขนาดแบบออกไปทำงานไม่ได้เลยไหมพี่ประสิทธิ์ต้องต้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ ถ้าถ้ามัน
นะคะ
มีอาการเนี่ยทำงานไม่ได้แล้วครับ
อืมเป็นบ่อยไหมคะพี่คะ
จะ มันจะเป็นช่วงอากาศเย็นครับ
อืม
ครับ แล้วมันก็แบบเหมือนหลอดลมนะครับเขาบอกว่า
อืม
หลอดลมนะครับ มันบีบตัว
ค่ะ
ที่การหายใจดังวีดวีดนะครับ
เออ
ครับ
นะคะ เคยเกิดเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะพี่ประสิทธิ์แบบเอาที่หนักมากเลยตั้งแต่ที่เราเคยเป็นมาเลย
เคยเป็นนี่ครับหายใจไม่อิ่มครับ
เออ อะฮะ
เหมือนมันหายใจน้อยลงเหมือนใจจะขาดนะครับ
อืม
อืมเคยเคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่งอะแปะ
นะคะ อ๋อ
ครับ
คือคือวันนั้นคือแบบหายใจมันได้สั้นมากเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับหายใจได้ได้สั่นได้น้อยลงนะครับ
วันนั้นคือไม่ไหวแล้วต้องไปแล้วใช่ไหมคะแล้วแล้ววันนั้นใครพาพี่ประสิทธิ์ไปโรงพยาบาล
ครับ ครับ หลานครับ
หลาน
ครับหลาน
นะคือวันนั้นไม่ไหวแล้วเนาะต้องต้องเรียกไปนะคะ
ครับถ้าไม่ไปก็ไม่อยู่แล้ว
อา
<laughs> วันนั้น ก็เขามาดูก็บอกว่าไม่ไหวจริง ๆ ครับ เขาก็เลย
อืม
เอาไป
อืม
ครับเราก็ไม่มีแรงด้วย
อืมเหตุการณ์นี้นี่เกิดขึ้นนานยังคะพี่ประสิทธิ์คะ
ครับ ปีปีเนี่ยครับ
อืม
ที่ตอนนั้นเป็นเป็นหนัก
อืมนะคะทีนี้มันถึงจุดไหนคะพี่ประสิทธิ์ที่คิดว่ายาหมอเอาไม่อยู่แล้วเราต้องหาอาหารเสริมมาทานแล้ว
อ่า มันก็อยากหายเนาะอยากหายขาดเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ดูลำไอ้นะลำเฟซลำอะไรนะ
ค่ะ
ว่าอันไหนจะดีอันไหนจะดีแต่ก็มามา
อือฮึ เจอ Ucore เนาะ
ครับอ่ามาอันนี้แหละครับมันก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ
อาการนั่นก็ไม่ไม่มีแล้วครับ
อืมถามพี่ประสิทธิ์นิดนึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเชื่อในอาหารเสริมไหมเราคิดว่าอาหารเสริมจะช่วยเราได้ไหม
ครับก็เชียร์อยู่ครับ
เออนะ
ครับเพราะว่าดูไอ้โทรศัพท์ดูเฟซดู
ค่ะ แล้วแล้วเคยทานยี่ห้ออื่นมาก่อนไหมคะ
ก็มีเหมือนกันครับ แต่มัน
อืม
ไม่ไม่ดีไม่ดีครับ
อืม
มันก็พอทุเลาเฉยแต่มันไม่ไม่ดี
อืมนะคะทีนี้ก็เลยอ่ะหาอีกตัวหนึ่งก็เลยมาเจอ
ครับ
Ucore
ครับเห็นอันนี้เขาโฆษณา
นะคะ เออ
ครับอืม
ก็ลองอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะพี่ประสิทธิ์เนาะนะคะ
ครับอยากหายครับ
ค่ะ
อยากหายก็เลยหาดู
ค่ะช่วงแรกพี่ประสิทธิ์เอ่อทานวันละกี่เม็ดคะ
เขาแนะนำเนาะเขาก็บอกให้เช้าก็ก่อนนอนครับ
อืมอืม
อ่าสองเม็ดเลยเพราะว่ามันเป็นหนักตอนนั้น
ค่ะแล้วแล้วประมาณกี่วันที่พี่รู้สึกว่าเออการหายใจเรามันมันเต็มอิ่มขึ้นมันได้ยาวขึ้นมันมันรู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกินยาประมาณสามสี่วันเนี่ยครับก็
อืมสามสี่วันเองเหรอ
ครับ
สามสี่วันก็น่าจะประมาณแปดเม็ดนะคะที่ทานไปแล้วมันรู้สึกมันรู้สึกยังไงให้พี่พี่ประสิทธิ์
ครับนั่นแหละ มันโล่ง
ขยายความว่าดีขึ้น
มันโล่ง
มันโล่งจากการการหายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ หายใจสะดวกสะดวกขึ้น
อ่าฮะ
ครับหายใจสะดวกขึ้น
เออนะคะแล้วประมาณกี่วันที่พี่ประสิทธิ์รู้สึกว่าเออมันมันมันดีแล้วอาการมันหอบหืดหายไปอะไรอย่างงี้ภูมิแพ้ดีขึ้นประมาณกี่วันนะพี่ประสิทธิ์
ครับ มันก็มีอาการเขายังชั่วตั้งแต่นั่นแหละครับ
อืมก็คือคือเราทานมาเรื่อยๆมันก็ดีขึ้น
ครับ ครับก็ทานไปเรื่อยแต่อาการมันก็สามสี่วันนะครับ มันก็แบบมันโล่งไปเลยนะครับหายใจโล่งมันไม่ไอ้ที่ว่าเสียงวีดวีดอายแล้วมันก็หายครับ
เออ เออ อ๋อสิ่งวีวิตก็ไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีครับไม่มี
ตอนนั้นรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ประสิทธิ์พอพอรู้สึกว่าเราทานยา
ก็ ก็ดีใจก็ดีใจแล้วครับเหมือนเหมือนที่เขานั่นเลยครับว่าครับ
มันจะดีขึ้น
ครับอ่าดีขึ้นกินยายี่ห้อนี้ซบอะไรแบบนี้นะครับแถวแถวบ้านเขาเรียกกันครับ
อืม นะคะแล้วหลานได้มามาถามไหมคะคนในบ้านเออดูดีขึ้นนะดู
ครับ เออ
อาการดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับ
นะแล้วตอนนี้ทุกวันนี้เวลาเจออากาศเย็นๆยังมีอาการนั้นอยู่ไหมคะพี่ประสิทธิ์คะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
ครับเออมันก็ดีดีขึ้นก็ปีกว่าเลยเนาะ
นะอาการดีขึ้น อืมพี่ประสิทธิ์ก็คือทานมาเรื่อยๆเลย
ครับ
ใช่ไหมคะอาการเหนื่อยเป็นไงบ้างตอนนี้
ไม่ไม่เหนื่อยแล้วครับ <laughs> ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยทำงานได้
ทำงานได้แล้ว
เอ
ครับ
อเต็มที่นะคะ
ครับทำงานได้เต็มที่ครับอืม
โอเค นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้พี่ประสิทธิ์นะคะฝากถึงคนที่เขากำลังหาข้อมูลอยู่เลยนะคะเผื่อเขาหายใจไม่เต็มอิ่มมีอาการหอบหืดนะคะแล้วก็มีอาการของภูมิแพ้ให้พี่ประสิทธิ์ฝากให้เขาเนี่ยมาทานตัว Balance Ucore หน่อยค่ะ
ครับก็ใครที่มีอาการเป็นในโรคภูมิแพ้นะครับเนาะ
อืม
ภูมิแพ้หอบหืดพวกนี้นะครับก็ลองลองลองมาใช้ยา Ucore ครับลองใช้ยา Ucore เหมือนผมเนี่ยครับ
อืม
เมื่อก่อนผมเป็นหนักมากครับอ่าเป็นหนักมากเป็นลองลองมาหลายอย่างหลายยี่ห้อ
อืม อืม
แล้วก็มาเจอตัวเนี้ยครับ
อืม
มันก็ ทำงานได้ปกติแล้วไม่ไม่เหนื่อยหอบเหมือนเมื่อก่อน
นะคะก็ดีขึ้นร่างกายดีขึ้น
ครับดีขึ้น ครับร่างกายดีขึ้นก็ คิดว่าก็ ปกติแหละครับทำงานได้
อืม
ครับ
นะคะพอพอสุขภาพร่างกายดีสุขภาพจิตใจดีมันก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไปหมดเลยเนาะพี่ประสิทธิ์เนาะนะคะโอเคชิวถามอีกคำถามหนึ่งค่ะว่าราคามันแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับอืม มัน อ๋อไม่แพงครับ <laughs> ครับ
อืมตอนแรกตอนแรกคิดว่าราคามันมันสูงไหมพี่ประสิทธิ์
ราคาก็ อยาก อยากหายเนอกกะ <laughs> ครับอยากหายก่อนสู้สู้
อืมเออ เออก็ลองดูเนาะก็ต้องสู้เนาะ
<laughs> ครับก็ลองดูเอออยากให้มันหายขาดก็ต้องนั่นแหละครับทดลองเลยครับเราทดลองแล้วมันก็ดีขึ้นครับ
นะคะ ค่ะ
ก็ยอมรับแหละครับว่ามันหาย
เออ
ครับ
นะคะเต็มสิบคะแนนพี่ประสิทธิ์ให้ Balance Ucore กี่คะแนนดี
ให้เตรียมทิปเลยครับ <laughs> เขาก็ช่วยชีวิตเนาะครับเนาะ
อ๋อนะคะขอบคุณ
ครับเออ
อืม ถือว่าถือว่า
จาก
Balance Ucore ช่วยชีวิตไว้เลย
กับเราเขาก็เมื่อก่อนมันทรมานเนาะ
ค่ะ
เวลาเป็นตีหนึ่งตีสองอากาศเย็นน่ะโอ้ย
อืม อืม
ทรมานหายใจไม่อิ่มครับ
ค่ะโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวให้เราฟังนะมาเป็นวิทยาทานให้กับคนที่กำลังหาข้อมูลนะคะเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาวันนี้หนูก็เลยเอา
ครับ อืม ครับ
Balance Ucore นะคะมามอบให้พี่ประสิทธิ์อีกสามกระปุกเลยนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะใครนะคะที่ฟังเรื่องราวของพี่ประสิทธิ์นะคะแล้วมีอาการเอ่อหอบหืดภูมิแพ้นะคะหายใจไม่เต็มอิ่มนะคะย้ำนะคะว่าหายใจไม่เต็มอิ่มนะคะก็ไม่ต้องลังเลนะคะดูคลิปนี้ก็สามารถสั่งซื้อ
ครับ
Balance Ucore ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าเรามีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์มีความรู้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ชิวนะคะแล้วก็พี่ประสิทธิ์นะคะแล้วก็ Balance Ucore ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ